สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับในคณิตสะกิดต่อมครับแบบฝึกหัดที่ 5 ในข้อที่ 17 กันต่อเลย สำหรับในข้อที่ 17 นะครับเขาบอกว่าลบ 7 x ยกกำลัง2 z ยกกำลัง3นะครับบวกกับ 63 ครับแล้วก็มี x กับ z ยกกำลัง5นั่นเองอันดับแรกครับพิจารณาตัวนี้นะครับเลข 7 ตัวนี้กับเลข 63 นั้นมีความสัมพันธ์กันเพราะว่า7คูณ9ก็ได้ 63 ใช่ไหมครับแปลว่า 7 น่าจะเป็นตัวร่วมหนึ่งของทั้ง2พจน์นี้ครับจากนั้นพิจารณาที่เป็นพจน์ที่มีตัวแปร x ครับข้างหน้าเป็น x ยกกำลัง2ข้างหลังเป็น x ยกกำลัง1แปลว่าข้อนี้นั้นเราน่าจะต้องได้มีการดึงตัวร่วม x ที่ยกกำลัง1นั่นเอง จากนั้นครับตัวนี้ครับตัว z ยกกำลัง3แล้วก็ตัว z ตัวนี้นั้นยกกำลัง5แสดงว่าข้อนี้ต้องมีการดึงตัวร่วมที่เป็น z ยกกำลัง3นั่นเองโดยหลักการแยกตัวประกอบนะครับเราจะดูว่าตัวไหนที่มีเหมือนกันเราจะแยกตัวประกอบโดยให้ตัวนั้นโดยพิจารณาจากตัวเลขที่มีดีกรีน้อยกว่านั่นเองนะครับวิธีการของข้อนี้ครับจะหาคำตอบยังไงเราไปดูในข้อที่ 17 พร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับข้อนี้นั้นก็อย่างที่บอกไว้นะครับเราจะพิจารณาที่ 7x แล้วก็ z ยกกำลัง3นั้นเป็นตัวประกอบเพราะฉะนั้นถ้าเราดึงออกมาจากพจน์ที่เป็นพจน์แรกตัวนี้นะครับข้างในก็จะเหลือแค่ลบ x นั่นเองโอเคไหมครับจากนั้นตัวเลขที่อยู่ด้านหลังตัวนี้ครับ63นั้นเราก็จะมองให้เป็นเมื่อเราดึง 7x z ยกกำลัง3ออกข้างในตัวนี้ครับก็จะเหลือแค่เลข9แล้ว z ที่ยกกำลัง5ก็จะกลายเป็น z ยกกำลัง2ด้านในนั่นเองทั้งคู่ครับต่างมี 7x z ยกกำลัง3ทั้ง2ที่เห็นไหมครับเราก็จะดึงออกมาเขาก็จะมาอยู่บริเวณด้านหน้าแบบนี้ครับข้างในก็จะเหลือแค่ลบ x ทำการบวกกับบริเวณด้านหลังก็คือ 9z ยกกำลัง2นั่นเองโอเคนะครับแต่สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับนั้นเราสามารถที่จะมองให้เป็นอีกลักษณะหนึ่งได้นั่นก็คือเราสามารถให้เป็นลบ7นะครับที่เป็นตัวเลขด้านหน้าตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีการคิดอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือตามลักษณะนี้นั่นเองเราไปดูกันเลย อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับนอกจาก 7 แล้วเราสามารถที่จะดึงตัวร่วมตัวนี้มองให้เป็นลักษณะของลบ7ได้ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเรามองให้ข้างหน้าตัวนี้เป็นลบ7ตัวเลขที่อยู่บริเวณด้านหลังตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวเลขที่อยู่ที่เป็นลักษณะตรงข้ามกับเลขเดิมเพราะฉะนั้นจากลบ x ตัวนี้ก็จะกลายเป็น x เห็นไหมครับจาก 9z ยกกำลัง2ก็จะกลายเป็นลบ 9z ยกกำลัง2ในลักษณะนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราทำการดึงตัวร่วมออกมาครับตัวข้างในก็จะเหลือเป็น x ทำการบวกกับตัวนี้ครับที่เป็นลบ 9z ยกกำลัง2ก็เลยได้ออกมาเป็น x ลบ 9z ยกกำลัง2แบบนี้นั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่ 18 ครับ โจทย์ข้อที่ 18 นั้นเขาบอกว่าตัวนี้ครับมีเป็น 24x ยกกำลัง 4 z ยกกำลัง 2 กับบริเวณด้านหลังก็คือ 18x ยกกำลัง 3 z ยกกำลัง 3 ครับ ข้อนี้วิธีการพิจารณาก็คือ ถ้าเป็นตัวแปรครับเราก็จะดูว่า x ยกกำลัง 4 กับ x ยกกำลัง 3 นั้นใครน้อยกว่ากัน ซึ่งจะพบว่า x ยกกำลัง 3 นั้นมีดีกรีตัวเลขที่น้อยกว่า เราก็จะดึงตัวร่วม x ยกกำลัง 3 ออกจากทั้ง 2 ที่นี้นั่นเอง ส่วน z ยกกำลัง 2 กับ z ยกกำลัง 3 จะเห็นว่า z ยกกำลัง 2 นั้นน้อยกว่าใช่ไหมครับ ดังนั้นตัวร่วมที่เราพึงมีร่วมกันนั่นก็คือตัวเลขที่น้อยกว่าก็คือ z ยกกำลัง 2 จะต้องเป็นตัวร่วมหนึ่งนั่นเอง ส่วนตัวเลขด้านหน้าครับก็คือ 24 กับตัวเลขตัวที่เป็น 18 ตัวนี้เลข 6 นะครับน่าจะเป็นตัวเลขที่สามารถที่จะดึงออกได้ เพราะฉะนั้นจะมีวิธีการคิดอย่างไร เราไปดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราพิจารณาให้เป็นตัวเลขที่เราจะดึงก็คือ 6 x ยกกำลัง 3 แล้วก็ z ยกกำลัง 2 นั่นเอง เมื่อดึงออกจากตัวนี้ครับ เราจะเห็นว่า 6 นั้นจะต้องคูณกับ 20 เราจะเห็นว่า 6 นั้นต้องคูณกับ 4 ใช่ไหมครับ ถึงจะได้ 24 เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เหลือก็จะเป็น 4 ส่วน x ข้างหน้านั้นมี x ยกกำลัง 4 แต่สิ่งที่เราดึงนั้นเป็น x ยกกำลัง 3 แปลว่าข้างในนี้จะเหลือแค่ x เดียวนั่นเอง ส่วน z ยกกำลัง 2 นะครับที่เราดึงออกมาเพราะฉะนั้นข้างในนี้ก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับสำหรับประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 ครับบริเวณพจน์หลังนั้นนะครับ 18 เราก็มองให้เป็น 6 กับ 3 คูณกันเห็นไหมครับ แล้วตัวนี้นั้นเมื่อเราดึง x ยกกำลัง 3 z ยกกำลัง 2 ออกมาจากพจน์นี้ z ยกกำลัง 3 ตัวนี้ก็เลยทำให้ด้านในนั้นเหลือแค่ z เดียวนั่นเอง ตัวนี้ครับคือตัวร่วมนะครับ 6x ยกกำลัง 3 z ยกกำลัง 2 ครับ เมื่อเราดึงทั้ง 2 ตัวนี้ออกมาไว้ด้านหน้าแบบนี้ เราก็จะได้ว่าพจน์ที่อยู่ข้างในก็จะเหลือเป็น 4x บวกกับบริเวณด้านหลังก็คือ 3z แบบนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่ 19 นะครับ จะเห็นว่าแต่ละพจน์ของเรานั้นมีความ ยากหรือมีความซับซ้อนยิ่งขึ้น อันดับแรกครับเราลองมาพิจารณากันก่อน 30 ตรงนี้นะครับเรามองให้เป็นลักษณะ6คูณ5ได้ ใช่ไหมครับ ตัวนี้ x ยกกำลัง 2 ครับ แล้วก็ y นั้นยกกำลัง ถ้าเราพิจารณาที่ y นะครับ จะพบว่าทั้ง 3 พจน์ตัวนี้ y ยกกำลัง 2 น้อยที่สุด ตัวนี้เราจะมองให้เป็น y กำลัง 2 คูณกับ y นั่นเอง ส่วน 36 ตัวนี้ครับ เรามองให้เป็น 6 ครับ คูณอยู่กับ 6 x นั้นเรามองให้เป็น x กำลัง 3 x กำลัง 3 ครับ เรามองให้เป็น x ยกกำลัง 2 คูณ x แล้วก็ y กำลัง 2 ครับ ส่วนบริเวณด้านหลังครับ 6 ตัวนี้เรามองให้เป็น 6 x ยกกำลัง 2 คูณกับ x y ยกกำลัง 2 คูณอยู่กับ y ประมาณนี้ครับ เพื่ออะไรเอ่ย เพื่อเราจะได้มี 6 ที่เหมือนกันนะครับในแต่ละตัว x ยกกำลัง 2 ที่เหมือนกันในแต่ละตัว แล้วก็ค่า y ยกกำลัง 2 ที่เหมือนกันในแต่ละตัวหรือแต่ละพจน์นั่นเอง อันนี้เป็นลักษณะที่คุณครูนั้นลองวิเคราะห์ออกมาให้เห็นก่อนนะครับ ส่วนวิธีการคิดคำตอบแบบสวยๆ จะได้ออกมาประมาณนี้ครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เนื่องจากตัวเลขของเรานั้นโจทย์ค่อนข้างยาวครับ คุณครูก็เลยจะขอให้ตัวเลขยาวๆตัวนี้นะครับ แทนด้วยตัวแปรตัวหนึ่ง ซึ่งคุณครูให้แทนชื่อว่า x ก็แล้วกัน ส่วนเด็กๆคนไหนครับที่ไม่ชอบตัวแปรที่เป็นสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษนะครับก็อาจจะมองให้เป็นตัว A เปลี่ยนเป็นตัวพยัญชนะภาษาไทยก็ได้ อาจจะเป็นตัวนอหนูหรือตัวฮอนกฮูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะดูตลกตลกดีเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับข้อนี้นั้นนะครับถ้าเราให้ a เท่ากับสิ่งที่โจทย์กำหนดมาตัวนี้ครับคุณครูก็เลยนำมาเขียนไว้บริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งอย่างที่คุณครูได้กล่าวไปครับเมื่อสักครู่นั้นถ้าเรามองให้30คือ6คูณกับ5แล้วเราก็พยายามซอยย่อยตัว y นี้ให้อยู่ในรูปของ y ยกกำลัง2คูณ y x ยกกำลัง3ครับตัวนี้เรามองให้เป็น x กำลัง2คูณกับ x เห็นไหมครับ x ยกกำลัง3ก็มองให้เป็น x กำลัง2คูณ x และ y ก็มองให้เป็น y ยกกำลัง2คูณกับ y ตรงนี้ เมื่อได้ออกมาแบบนี้ครับเราจะเห็นว่าตัวแปรร่วมของเราก็คือ 6x กำลัง2 y กำลัง2 6x กำลัง2 y กำลัง2แล้วก็ 6x ยกกำลัง2 y ยกกำลัง2นั่นเองทำการดึงตัวร่วมที่เหมือนกันทั้ง3พจน์นี้ครับออกไปด้านหน้า เพราะฉะนั้นข้างในครับในวงเล็บตัวนี้ก็จะเหลือเป็น 5y ข้างในตัวนี้จะเหลือแค่บวก 6x แล้วก็ลบตัวนี้ครับตัวนี้จะมีแค่ x กับ y คูณกันแบบนี้นั่นเองก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้แล้วโอเคนะครับ สำหรับในข้อที่ 20 ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับข้อนี้เขาบอกว่า 24x z ยกกำลัง2ครับลบกับ 27x ยกกำลัง2 z ยกกำลัง3บวกกับ 9x ยกกำลัง3 z ยกกำลัง4งั้นข้อนี้ตัวเลขที่น่าจะมีความสัมพันธ์กับเพื่อนได้นั่นก็คือ 24 เราก็น่าจะมองให้เป็น3คูณกับ 8 ตัวนี้มองให้เป็น3คูณกับ 9 9 ตัวนี้มองให้เป็น3คูณกับ 2 นั่นเองแปลว่าตัวเลขทุกตัวในที่นี้ครับมี3เป็นตัวประกอบนั่นเองจากนั้นครับเรามาพิจารณาที่ตรงค่า x ของเราจะพบว่าทั้ง3พจน์นี้นะครับมี x กำลัง1เป็นตัวที่น้อยที่สุดแปลว่า x ยกกำลัง1จะต้องถูกดึงออกจากทั้ง3พจน์นี้แน่ๆจากนั้นครับ z ยกกำลัง2 z ยกกำลัง3และ z ยกกำลัง4จะเห็นว่า z ยกกำลัง2นั้นน้อยที่สุดครับแปลว่าทุกพจน์นั้นจะต้องดึง z ยกกำลัง2ออกเป็นตัวประกอบของพหุนามนั่นเองเดี๋ยวจะมีวิธีการมองคำตอบนี้อย่างไร เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเนื่องจากข้อนี้นั้นโจทย์มันค่อนข้างยาวนะครับถ้าคุณครูจะลองแทนตัวแปรลงไปก็จะให้เป็นตัวแปร b ไว้ก่อนนะครับเรามาดูกันข้อนี้นะครับถ้า b คุณครูนั้นถูกเขียนแทนด้วยตัวเลขตัวนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วเราจะพบว่าตัวเลข 24 ตัวนี้มองให้เป็น 3 กับ 8 คูณกันเห็นไหมครับ 27 มองให้เป็น 3 กับ 9 แล้ว 9 มองให้เป็น 3 กับ 3 คูณกันนะครับก็จะได้ออกมาเป็นในลักษณะที่เห็นออกมาแบบนี้นะครับตัวต่อไปครับที่เราจะดึงตัวร่วมก็คือ x ครับเห็นไหมครับ x ก็จะมีอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะพิจารณา x ยกกำลังสองด้านหลังครับเป็น x คูณ x ตรงนี้ครับส่วน x ยกกำลัง3ก็มองให้เป็น x คูณกับ x ยกกำลัง2นั่นเอง ตัว z ยกกำลัง2ครับด้านหน้ามี z ยกกำลัง2เรียบร้อย ตัวนี้ครับ z ยกกำลัง3ก็มองให้เป็น z ยกกำลัง2คูณ z Z ยกกำลัง4ด้านหลังก็มองให้เป็น z ยกกำลัง2คูณกับ z ยกกำลัง2นั่นเอง เราก็จะได้ว่าตัวแปรที่เป็นตัวร่วมของเราครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะก็คือ 3x z ยกกำลัง2ทำการดึงทั้ง3พจน์นี้ครับออกมาอยู่บริเวณด้านนอกเพราะฉะนั้นด้านในของเราก็จะเหลือเป็น 8 ลบด้วยบริเวณด้านหลังตัวนี้ครับก็คือ 9xz บวกครับบวกด้วย 3x กำลัง2 z ยกกำลัง2แบบนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ครับยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆทุกคนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืม ติดตามคณิตสกิดต่อมเพื่อที่จะได้เฉลย EP ต่อๆไปส่วนใครที่มีคำถามใดๆก็อาจจะฝากไว้ที่บริเวณ ความคิดเห็นด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอบคุณและสวัสดีครับ